สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GIFTGAY RATHA Channel นะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาใช้แป้ง Maybelline Fit Me ตัวใหม่ ก็จะเป็นตลับนี้เลยนะคะ ชื่อเต็มๆของเขาก็คือ Maybelline New York Fit Me Matte Poreless Powder Foundation เอส พี เอฟ สี่สิบสี่ พี เอ สี่บวกคำเคลมของเขาก็คือปกปิดแต่บางเบา มีค่ากันแดดอยู่ที่ เอส พี เอฟ สี่สิบสี่ พี เอ สี่บวก เหมาะสำหรับอากาศร้อนเพื่อผิวสวยธรรมชาติ matte เนียนไม่มีเยิ้มระหว่างวัน แล้วก็มีการคุมมันถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วันนี้เก๋ก็จะมาใช้ให้ทุกคนดูนะคะ เบอร์ที่เก๋ใช้ก็คือเบอร์หนึ่งสองศูนย์ เดี๋ยวมาเปิดตลับดูกัน ตลับเขาสวยๆเนาะ ดูสิ ดูดีมากๆตลับข้างในก็พับสี่เหลี่ยมเขาก็จะเป็นพับสีดำนะคะ แล้วก็มีเนื้อแป้งเบอร์หนึ่งสองศูนย์ที่เก๋ใช้อย่างที่บอก ก็คือเบอร์นี้จะมีความติดติ่งชมพูมาด้วยนะคะ นี่คือการปาดแป้งมาครั้งเดียว ก็คือเวลาปาดแป้งก็ระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าพับเขาก็คือจิกสีแป้งขึ้นมาได้เยอะ แล้วก็จิกขึ้นมาได้ดีมากเดี๋ยวเก๋จะลองให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูตรงใต้ตาก่อนเนาะ เราจะดูที่การปกปิดกันก่อน มีการปกปิดดีอยู่นะเนี่ย อ่ะ ให้ดูใต้ตาก่อน ปกปิดรูขุมขน เบลอรูขุมขนได้ดี อืม เป็นแมทที่ดูสวยนะเนี่ย ดูผิวสวยเลยแหละให้ดูเทียบกันครึ่งหน้าก่อนนะคะ ทาแป้งเสร็จแล้วผิวก็ดูดีขึ้นมากเลยนะคะ ถามว่าปกปิดพวกจุดด่างดำต่างๆได้มิดไหม ถ้าเป็นจุดพวกเล็กๆน้อยๆสีไม่เข้มมากนี่ก็ช่วยได้เยอะนะคะ บางจุดก็คือมิดเลย แต่ว่าถ้าเป็นจุดด่างดำพวกใหญ่ๆหน่อย แล้วก็มีสีเข้มมากหน่อยอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้มิดขนาดนั้นนะคะ มันก็ยังมีให้เห็นอยู่ แต่ว่าเขาก็ช่วยได้เยอะเลยทีเดียวผิวหน้ามีความเรียบเนียนขึ้นมากๆนะคะ แล้วก็มีความเบลอรูขุมขน ปกปิดรูขุมขนได้ดีตามชื่อพอเลตของเขาเลย เดี๋ยววันนี้เก๋ก็จะมาอัปเดตให้ดูในช่วงระหว่างวันด้วยนะคะ อันนี้ก็คือหนึ่งชั่วโมงหลังจากที่แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าก็ยังดูดีอยู่ก็ยังดูสวย ตอนนี้ก็สามชั่วโมงแล้วนะคะ หลังจากที่แต่งหน้าเสร็จในช่วงเช้า ตอนนี้ก็มีมันซึมๆออกมานิดนึง แต่ก็ไม่จำเป็นต้องซับหน้านะคะ แล้วก็สีก็ไม่ได้หมองไม่ได้ drop หน้าก็ยังดูดี แล้วก็ยังดูสวยอยู่ ตอนนี้ก็หกชั่วโมงครึ่งแล้วนะคะ หลังจากที่แต่งหน้าเสร็จก็ มีความมันเกิดขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็มีความกองเล็กน้อย เดี๋ยวเก๋จะซับมันเลยนะคะ ตอนนี้แป้งก็ยังเหลืออยู่เยอะอยู่นะคะ ก็จะจางไปนิดนึงบริเวณจมูก แต่ส่วนอื่นก็ ก็ยังดูเยอะอยู่จางไปนิดเดียวเท่านั้น เดี๋ยวเก๋ก็จะเติมแป้ง โอเคค่ะ เมื่อกี้นี้แบตกล้องหมดก็เลยต้องเปลี่ยนมาใช้โทรศัพท์ อ่ะเดี๋ยวเก๋จะเติมแป้งอีกรอบหนึ่งนะคะ เติมแป้งแล้วหน้าก็ไม่เป็นคราบนะคะ
หนึ่งชั่วโมงหลังจากที่แต่งหน้าเสร็จหน้าก็ยังเป็นปกติทุกอย่างนะคะ เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือแป้งมีความฟิตกับผิวมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม สามชั่วโมงหลังจากที่แต่งหน้าเสร็จก็มีเหงื่อซึมๆออกมานิดเดียวนะคะ ไม่จำเป็นต้องซับหน้า ผิวก็ยังดูสวยแล้วก็ยังดูดีอยู่ครบหกชั่วโมงแล้วนะคะ ผิวก็มีความมันให้เห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น นั่นก็จะเป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นครั้งเดียวที่เก๋ซับหน้าในระหว่างวันนะคะ พอซับหน้าเสร็จแล้วจริงๆไม่จำเป็นต้องเติมแป้งเพิ่มก็ได้นะคะ เพราะว่าแป้งที่ติดอยู่บนใบหน้าที่เราลงไปในช่วงเช้าน่ะก็ยังเหลือเยอะอยู่ จางไปแค่ช่วงจมูกเล็กน้อยเท่านั้นเองไม่ได้เยอะมากมายจริงๆก็ไม่จำเป็นต้องเติมแป้งก็ได้ แต่เก๋ก็อยากจะเติมแป้งให้ทุกคนดูนะคะ ว่าเติมเข้าไปแล้วมันจะเป็นคราบหรือเปล่า สรุปแล้วมันก็ไม่เป็นคราบนะคะ แถมผิวหน้าก็ยังมีความ ดูดีดูสดใสขึ้น นี่ก็ครบ สิบเอ็ด ชั่วโมงแล้วนะคะ หลังจากที่แต่งหน้ามาจากในช่วงเช้า เก๋ก็อยากจะมาสรุปให้ฟังว่าแป้งมีความปกปิดได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็เขาก็ควบคุมความมันได้ดีมากๆเหมือนกัน ไม่ว่าจะเหงื่อออกมีความมันเกิดขึ้น หน้าก็ไม่ไหลแล้วก็ไม่เป็นคราบ ผิวหน้ามีความเรียบเนียน แป้งมีความฟิตไปกับผิว แล้วก็เขาก็สามารถเบลอรูขุมขนได้ดีเลยทีเดียวแล้วถ้าใครกลัวแป้งจะหนามากจนเกินไป หรือเป็นคนที่ชอบแต่งหน้าแบบบางๆ ก็ให้ใช้แปรงมาปัดแป้งแทนพับได้นะจ๊ะ เขาให้ค่ากันแดดมาสูงมากนะคะ โดยปกติเก๋ก็จะทาครีมกันแดดอยู่แล้วนะคะ แต่ตามหลักการแล้วนี่ครีมกันแดดเขาก็อยู่ได้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง เขาไม่สามารถที่จะปกป้องเราได้ตลอดทั้งวันคือพอ สองถึงสาม ชั่วโมงปั๊บเนี่ยเราต้องมีการทาครีมกันแดดเพิ่มเติมเข้าไปอีก แต่ถามหน่อยว่ามีใครพกครีมกันแดดไปทาในระหว่างวันบ้างคะ อาจจะมีอยู่หรอกเนาะ แต่ว่าก็คงจะน้อยคนล่ะเก๋ว่า เก๋ก็ไม่ใช่ประเภทพกครีมกันแดดไปทาทั้งวันเหมือนกัน กันแดดในแป้งจะมีความสำคัญแล้วก็มีคุณค่ามากๆนะคะสำหรับคนที่ทากันแดดรอบเช้ารอบเดียวจบเหมือนอย่างเก๋วันไหนที่แดดแรงๆก็จะมาพึ่งเอากันแดดกับแป้งนี่แหละค่ะ ใช้ง่ายแล้วก็พกพาสะดวกที่สุด แป้ง Maybelline Fit Me เป็นแป้งที่ดีที่สุดของ Maybelline ณ ขนาดนี้นะคะ ตลับก็สวยหรูดูดี ราคา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ถูกมาก แล้วก็รวมเอาทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในตลับเดียว ไม่ว่าจะเป็นแป้งรองพื้นหรือว่าคอนซีลเลอร์ สามารถจบได้ในตลับเดียวเลยประหยัดทั้งเงินประหยัดทั้งเวลาแล้วคุณภาพก็แบบคับคับล้นล้นดีมาก หาซื้อได้ไม่ยากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโลตัส บิ๊กซี บูธ วัตสัน ห้างร้านหรือว่าห้างสรรพสินค้าทั่วไป ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ